สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Union Arena Show Match กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยมีความพิเศษนะครับ เพราะว่าเราเอาคลิปโต๊ะชิงของร้าน Sit and Play นะครับมาให้ชมกันนะ เป็นการพบกันของ Arknight สีฟ้านะครับกับ e v a g e l i a n สีม่วงนั่นเองนะ เนื่องจากเกมนี้เนี่ยมีของรางวัลเป็นเดิมพันนะครับทำให้ทั้งเกมเนี่ยมันลุกลับกันมันสุดๆไปเลยนะครับ ส่วน gameplay จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมหลังฟังโฆษณาจบกันนะจ๊ะ ก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำดีๆ อย่างร้าน Sit and Play สำหรับใครที่อยากเริ่มเล่นการ์ดนะครับ ก็สามารถมาที่ร้าน Sit and Play ได้เลยครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีอุปกรณ์เกี่ยวกับการ์ดเกมจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็น sleeve deck box หรือว่าแฟ้มสะสมการ์ด สามารถซื้อสินค้าได้ที่หน้าร้านหรือผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือเว็บไซต์ Sit and Play Store ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม และแน่นอนนะครับผมตาม thumbnail ที่ขึ้นตรงหน้าจอของทุกท่านตรงนี้นะครับเป็น Arknight สีฟ้านะครับสายรอสเคลนะครับพบกับอีวาเกเลียนสีม่วงไกอุส13 นั่นเองนะสำหรับ Arknight ฟ้าเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องพูดกันเยอะแล้วนะครับเพราะว่าเราเคยลงคลิปไปแล้วก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับอีวาเกเลียนสีม่วงนะครับ cost 7ไกอุสอีวา cost 4เป็นอีวา13นะครับผมเล่นทำ quest ทำหลุมปูกระดานตึงๆนะมารอตี2 damage 4 impact ทีเดียว กินกระดานตัวเองลากแบบหัวตั้งโกงๆนะฮะ gameplay เนี่ยต้องบอกเลยว่าลุกลับกันเดือดมากๆนะเกมนี้ผมบอกไปก่อนเลยว่าทุกท่านจะได้สนุกกันอย่างแน่นอนนะอ่ะเริ่มต้นที่ทางฝั่งของอาร์คไนฟ้านะครับออมอนติสแล้วผ่านครับอีวาม่วงก็รวดเร็วแล้วผมลงคารุกับชินจินะครับแล้วก็ผ่านเหมือนกันนะคารุเป็น cost ศูนย์ปลอมนะครับถ้าบอร์ดไม่มีคาราอยู่เลยเนี่ยจะสามารถลงมาได้เลยนะครับเป็น cost ศูนย์อ่ะแล้วเอ็กซ์ดอไปครับแล้วลงเบรสครับจั่วทิ้งอาร์คไนฟ้าเหมือนจะบิกซะแล้วนะเราผ่านครับเข้า turn ของอีวาม่วงครับผมเอาครับแล้วกดเทคครับผมโม่หนึ่งไปเลยเลลิตนะจ่ายหนึ่งลงชินจิครับแล้วก็จ่ายหนึ่งชินจิคนนะแล้ว2,500ตีเลยครับแล้วเข้า turn ฝั่งอาร์คไนฟ้านะผมได้เก็ตมาอย่างนี้ก็มีจี้ต่อแล้วครับลงมาเลยครับผมตัวที่เพิ่งขึ้นมือไปเมื่อกี้ลงซิดคนครับหยิบ3ต่ำขึ้นมือครับแล้วกด final ตามครับเอ็กซ์ดอไปต้องตามนะแล้วลงเป็นเลสครับผมแล้วจากนั้นกด special ครับยกเลสขึ้นมือฮะลาก monster ลงมาครับบวกพัน impact แล้ว text เลสนะผมโดนยกขึ้นมือไปลง active ครับตีเขารู้ครับสไนอิมเปิดมาเป็นไม่มีอะไรฮะเลสตีอีกหนึ่งทีเปิดมาเป็นรีลิสฮะขึ้นมือมาแล้วเปลี่ยน turn อย่างไวครับโอ้โหเล่นกันเร็วจริงๆเกือบพากไม่ทันนะตรงนี้ครับอีวาเกเลียนสีม่วงโดนลำใส่ขนาดนี้ก็ต้องตามนะกดเมนะผมโม่หนึ่งกดเมนะโม่อีกหนึ่งโม่ไปเรื่อยๆจ่ายหนึ่งนะครับลงเป็นคารุคุงจ่ายหนึ่ง เป็นคารุคุง แล้วก็จ่ายอีกหนึ่งครับ action สุดท้ายเป็น ไกอุดครับผมจั่วหนึ่งลากหนึ่งตัวนะครับที่มีAP 1นะครับแต่ไม่ติด rage นะ ลงมาได้เลยไม่สนจี้ครับลงแบบ active ด้วย กด text main ครับฆ่าหนึ่งคนทำเทคเข้าสนามอีกรอบครับตัวหนึ่ง ลากแบบ active ไม่สนจี้ครับพอไม่พอก็ลงมา ขอแค่ไม่ติด rage นะลงมาได้หมดเลย เอาครับคุณมาริ เราจะออกก่อนหรือเปล่า ติด monster เหมือนจะตีไม่เข้าแต่เหมือนจะลืมทำ text main นะครับเอา5,000ตีไปก่อนนะไม่อยากเสียบอร์ดครับผมเกตมาลอตมอนสติส5,000ครับ rage ล่วงมาแล้วแล้วตีครับผมเทคครับเมื่อตีทิ้งมือหนึ่งใบ เอาชินจิข้อ3ต่ำลงมาได้นะครับ สภาพนอนนะอ่ะชินจิคนนี้นะครับถ้าอยู่ บนมือกับในหลุมจะ AP Energy เงื่อนไขนะครับลดลง2นะก็จะเป็น3นะคุณมาริเนี่ยเอาคอส3มาได้นะเพราะฉะนั้น ชินจิคอส5ตัวนี้มันเป็น5ปลอมเนาะก็ชุบมาได้ครับขอแค่ทิ้งมือครับ มาครับโตกลับครับผม ลงสเกลก่อนเปิด3หาของเล่น นี่ไงของเล่นมาแล้ว Lost Monsters เก่งมากเลยนะครับสำหรับ Lost Monsters ตัวนี้น่าจะเป็น key deck ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ มันทำให้ตัวเล็กตีเข้านะ ครับหยิบขึ้นมาครับผมทิ้ง1ใบจ่าย1นะครับ เคียวซิสครับหยิบ3ต่ำขึ้นมือเอาเป็นใครดี ควรจะต้องเป็นเรสหรือเปล่า เป็น main key เลยนะของ deck และ rage ครับผมเข้าสู่สนามครับนอนหนัก1คนครับแล้วกด Active Main เลยไหม กดเลยฮะ Active Main จั่วหนึ่งครับจากนั้นลบ 2,000 ที่ front line ทุกคนนะฝั่งตรงข้าม โดนหมดนะครับตัวเล็กตีเข้าหมดเลยนะ อ๋อแต่ยังติดอยู่ฮะติด2ตัวอ่ะ 4,000 ตีครับเปิดก่อนเลยครับอยากได้ Active โชว์ มาเป็นอีวา4จะ rage หรือไม่ อีวาคอส4นะครับอีวาคอส4เรียกว่า <coughs> คิดนิดนึงนะ เนี่ยแล้ว rage ไปเลยครับแล้วตัวนี้ก็เอาบล็อกไปนะครับ คือ monster มี Impact ก็จริงแต่ว่าชินจิคนนั้นเนี่ยเป็น Impact Cancel นะครับ แล้วก็เหมือนจะอยากให้ตายนะเพราะว่ายังมีทางฝั่งของคุณมาริอยู่ชุบได้เรื่อยๆนะขอแค่ทิ้งหนึ่งนะ เปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวชุบเปลี่ยนตัวชุบไปเรื่อยนะครับ ครับแล้วไกอุด เอาไม่ใช่ไกอุดอีวา13นะขึ้นไปแล้ว จ่ายหนึ่งครับ ต้องหาวิธีนะบุกสวนบ้างนะลงเป็นคารุคุง จ่ายอีกหนึ่งนะครับ special ครับผม ยิง 3,000 ครับตัวหนึ่งทิ้งหนึ่งแต่ถ้ามีไกอุดหรือชินจิอยู่เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นยิง 5,000 แทนนะ จั่วทิ้งนะครับทิ้งเป็นคารุคุงกดเทคครับผม ฆ่าหนึ่งตัวแล้วทำเทคเมื่อเข้าสนามครับก็คือตัวหนึ่งแล้วก็ลากชินจิมา แบบ active จ่ายหนึ่งครับ rage อีกครั้งนะครับ จั่วหนึ่ง แล้วเลือกที่จะลากไหม มีมาลิอยู่นะลากก็คือพอร์ตเต็ม ก็เลือกที่จะไม่ลากนะครับ แล้วก็รอบนี้ไม่พลาดนะครับ กดนะบวก500ให้ตีผ่าน monster ไปได้นะ มีการนับหลุมนิดนึงนะครับ ถ้าถึงแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น 5,200 dam ได้นะครับสำหรับ EVA 13 เทคเนี่ยของ EVA 13 ก็คือใน turn นะครับ ถ้าหลุมถึง 13 ใบจะบวก 1,000 แล้วก็มี2 damage นะครับ ถ้าถึง 26 ใบจะมี4 Impact แล้วก็บวกอีก 1,000 ด้วยนะครับ เอาครับ แล้วเอาคุณมาริตีไปก่อนนะครับ ทิ้งมือหนึ่งลากชินจิมาอีกแล้ว Impact ครับ เปิดมาเป็น Lost Monsis นะครับ แล้วตีไม่เข้าอะผ่านไปเลย น่าเสียดายนะครับ นิดเดียวเท่านั้น โอ้โห แต่บอร์ดเนี่ย บอกเลยว่าเอาออกยากมากนะครับ ทางฝั่งของ EVA 13 มันแข็งมากอะบอร์ดมันตัวใหญ่ใหญ่ 5,002 ตัวนะ หากไหนก็ต้องคิดหน่อยนะครับว่าจะตีผ่านไปยังไงฮะ ดันสเกลขึ้นไป ลงเลสครับผม ทางฝั่งลงทางฝั่งของ ลอสมอนซิสนะครับ ลบพันทุกตัว แล้วกด final อีกแล้ว ยังไงฮะ จะฝ่าฝูง 5,000 ไปได้ยังไง แล้ว rate เลยไหม คิดนิดนึงฮะ คือตอนนี้มันโดนลบพันทั้งกระดานแล้วนะ เพราะฉะนั้นตัว 4,000 จะตีเข้าแล้วนะ อ่ะ กดเทคลอสมอนซิสเลยครับ ยกขึ้นมือ แล้วไม่ลงฮะ กดเทคเหมือนเดิมฮะ นอนไม่ active หนึ่งทีฮะ จั่วหนึ่งครับผม อ๋อลอสมอนซิสตัวหลังเมื่อกี้ยกขึ้นมือแล้วลบพันนะโทษที ไม่ใช่ว่าไม่ลงนะไม่เกี่ยวนะครับ ทำเทคลอสมันซิคอร์ส6ไปแล้วนะครับ จั่วหนึ่งแล้วก็ลบ2,000ทั้งกระดาน ดูสิครับ ดู damage ที่โดนลบไปตรงนั้น มันเหลือตัวกันนิดนึงเองอะโอ้โห สุดยอดจริงฮะสำหรับลอสมันซิสอ่ะกดเทคครับเคลซิส ทิ้งมือหนึ่งยก คอร์ส3ลงแล้วเลสโดนยกด้วยความสามารถลงแบบ AP -1แล้วแม่งลง active ด้วย โอ้โห มันเดือดอะไรขนาดนั้น นี่แหละครับที่บอกว่าตีกันมันสุดๆเอาละเอาใครออกก่อนครับตรงนี้หวงใครรักใครออกก่อนเลย แล้วแน่นอนครับหวงลอสมอนทิสครับ อีวาไกอุสเราก็โดนนอนเป็นผักทุกเธอเลยนะอีวา7แล้วก็ขอบล็อกไปก่อนแล้วเพราวทิกเกอร์คัลเลอร์นะ 2,500 ตีเข้าครับบล็อกหรือปล่อย ปล่อยครับ เปิดมาเป็น final ครับไม่มีอะไร Impact ก็ต้องเข้าแล้วมันบล็อกไม่ได้เนาะ เปิดเป็นเอาครับไกอุดมาอีกแล้วอีวาคอส7เรา เลทเลยครับ จากนั้นจัวหนึ่ง ลากไหมไม่ลากฮะแล้วก็ตีไม่เข้าบอกผ่านไปเลยครับ โอ้มันเดือดมากเลยนะฮะการ rate จากเลือดด้วยอีวาคอส7เนี่ย เอ็กซ์ดอไปนะครับแล้วก็จ่าย1 special ทิ้งไปเลยครับรักนักใช่ไหมลองน็อตลอสมอนซิสเนี่ย ตัวทิ้งครับผมทิ้ง final ไปแล้วกด final อีกใบครับ ปั๊มหลุมปั๊มหลุมเทคต้องติดเทคต้องติด กดเทคครับกินตัวนอนทิ้งไปเลยฮะตัวหนึ่ง แล้วลากเป็นคารุฮะไม่ใช่คารุชินจิครับผมเทคโบอีกหนึ่ง โอ้โห เหนื่อยฮะตอนนี้พังไม่ทันละเดือดจริงแล้ว special อีกหนึ่งใบฮะจัวหนึ่งทิ้งหนึ่ง ทิ้งชินจิไปครับกดเทค จัวหนึ่งลากฮะ เป็น ชินจิอีกแล้ว rate ครับผมอีวา13หลุมถึงหรือเปล่า rate มาอย่างนี้ แน่นอนครับคนเล่นไม่ได้นับครับ <laughs> ไม่ได้นับแน่นอนมานั่งนับที่หลังเอง22ใบนะครับไม่ถึงนะ ก็เป็น 5,200 damage อยู่ดีฮะมันถึงมัน13แล้วเนาะ ตีหนักมากแล้วครับก็บล็อกทิ้งไปก่อนครับแล้ว 5,200 damage อีกที ตอนนี้เลสเนี่ย ยืนนอก turn นะครับมันจะโดนลบไป 2,500 เนาะ body 4,500 ก็จริงโดนลบ 2,500 มันจะเหลือ 2,000 เท่ากับว่า active มันตรงเนี้ยมันก็ยืนเป็น 5,000 นะครับมันบล็อกไม่ได้อยู่ดีนะ ก็ น่าจะต้องบล็อกแหละครับเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ active มาแล้วกัน EVA cost 7ได้สักตัวเลยนะครับไม่งั้นคือเราโดน2 damage ฟรี แล้วถ้าไม่มี trigger มาช่วยอะไรก็คือแบบตายอ่ะตายเลยอ่ะ เพราะเหลือ2เลือดเหลือ2เลือดแล้วก็ Impact 2ตัวพอดีนะ ฮะแล้วตีไปเลยครับ Impact โชว์ Active เห็นไหมมันเป็น 5,000 มันก็บล็อกไม่ได้เนาะ ตีทีครับเป็นเกตครับผมออสมอนซิสเรา เอากระดานมันลงยากมากนะครับทางฝั่งของอีวาสีม่วงเนี่ยมันปูกลับมาไม่หยุดเลยนะ บวกกับว่า Fourth Impact ใกล้จะมาแล้วครับมันเหลืออีกแค่4ใบอ่ะมันจะมาแล้วนะ ลงเลสครับ ลอสมอนซิสแจงหนึ่ง ลงลอสมอนซิสครับสั่งนอนหนัก1คนครับ นอนอีวา7ไปอีวาคอส7ไปกดเทครับผมลบ 2,000 ทั้ง front line กด main ครับทิ้ง1ยกเลส ลงเลสแล้วเลสอีกคนนึงลงแบบ AP -1 ลง active ด้วยโคตรเดือดเลยท่านี้ ไม่ใช้ AP เลยครับแต่ว่ากระดานโผล่มา2ตัวซะงั้น อ่ะแล้วตีก่อนเลยครับช็อตนี้ต้องปล่อยนะครับ1รูธรรมชาติ เป็นชินจิครับที่ก็จั่วแล้วก็รวบทั้งกระดานครับมันบล็อกตายหมดเลยนะ ครับจะปิดได้ไหม จริงๆคือ <laughs> มีอยู่แล้วครับโอ้โหโชว์ให้ดูเลยทีเดียวเชียวผมมีอยู่แล้วนะครับ แต่ตรงนี้ move ได้ไหมครับดูก่อน move ได้นะครับ จ่ายหนึ่งครับชินจิครับจั่วทิ้ง ชินจิคนนี้เนี่ยมันมีความสามารถนะครับ ถ้า Energy เนี่ยถึง5มันจะบวก1,000นะตอนนี้กดเทคคารุครับ ตั้งชินจิบวก500 500 ไป2ที ยืน 5,000 ละ เปิด4ครับผมคารุหยิบ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวเองกับ วิลเล่แล้วก็ไกอุดนะ กดเทคครับค่า1จั่ว1แล้วก็ลากมาหัวตั้งนะ quest เสร็จแล้วนะครับ32ใบ Fourth Impact กำลังจะเกิดขึ้นนะตรงนี้ 6,000 ครับ2 damage 4 Impact ครับ บล็อกก็โดน4 Impact ตีก็โดน2เลือด และต้องวัดเลือดแล้ว เปิดมาเป็น เกตครับ อีกใบหนึ่งเป็นไม่มีอะไรอันนี้คือจั่วทำให้เกมจบไปและเป็นชัยชนะของฝั่งอีวาเกเลียนสีม่วงกันเลยนะครับ เป็นแมตช์ที่มันมากๆนะครับสำหรับแมตช์นี้นะ และก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ขอฝาก pre-order นะครับโตเกียวกูแล้วก็ทูเลิฟลูด้วยนะครับผม ส่วน decklist ที่หลายๆท่านถามมาเนี่ยสามารถไปเอาได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ในหน้าเพจ Racsoon นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า